มีหลายคนทักมาถามเข้ามาว่า นักดับเพลิงอากาศยานเนี่ยเขาฝึกอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพร่ำคร่าวๆให้ฟังครับ ผมจะขอแบ่งการฝึกหลักๆ เป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ คือภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติ วันนี้เรามาคุยเรื่องภาคปฏิบัติกันก่อน ส่วนภาคทฤษฎีเดี๋ยวผมแยกเล่าอีกคลิปหนึ่งครับ ทีนี้หลังจากเราผ่านการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเข้ามาได้แล้ว การฝึกภาคปฏิบัติเขาเรียกว่า Initial Training ก็คือการฝึกสำหรับพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลย ในการฝึกความหนักความเข้มข้นของการฝึกนั้น มันจะหนักและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ตามสเต็ป โอเค งั้นเข้าเรื่องเลยนะ แรกก็จะเป็นการใช้สายดับเพลิง Hose Handling Training ฝึกโรยสาย วิ่งลากสายส่งน้ำ ฝึกเป็นทีมให้ประสานกันคล่องตัว รุ่นผมหลายคนก็ลาออกช่วงนี้แหละ เพราะมาแล้วก็อาจจะไม่ใช่ทางของตัวเอง บางคนร่างกายก็รับไม่ไหว แต่บอกเลย นี่คือความเหนื่อยระดับเบื้องต้น 2 ก็จะเป็นการฉีดน้ำดับเพลิง Water Application Training ฝึกฉีดน้ำกับไฟจำลอง เช่น ไฟไหม้เครื่องยนต์ไฟถาดล้อ ไฟลำตัวอากาศยาน เรียนรู้ทิศทางการเข้าถึงเพลิงไหม้และวิธีดับให้เร็วที่สุด แต่ปลอดภัยหัวข้อนี้เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ยืนฉีดน้ำตั้งแต่เช้ายันค่ำตอนฉีดใหม่ มายังจับสายยังไม่เป็นยืนกัน 4-5 คนแทบกระเด็นเหนื่อย แต่มันดีครับ กลับไปบ้านไปได้อัดโปรตีนและแดกยาพาราทุกวัน 3 การใช้อุปกรณ์กู้ภัย Rescue Tools Training ไม่ว่าจะเป็นบันไดกู้ภัย เครื่องตัดถ่าง เครื่องค้ำยัน เครื่องเจาะตัดตัวอากาศยาน การใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิต เช่นบอร์ดกู้ภัย หัวข้อนี้นะ เหนื่อยเหี้ยๆพูดไปก็นึกไม่ออกอยู่ดี ผมเองเกือบได้กลับสิงคโปร์แล้ว 4 การค้นหาและช่วยเหลือ อันนี้โหดและสมจริงสุดๆครับ คือ Blackout Drill หรือฝึกแบบปิดตา เราต้องใส่หน้ากากปิดตาคลานคลำหาเส้นทางในสภาพที่มืดสนิทเหมือนอยู่ในควันไฟจริงๆ ภารกิจคือต้องหาคนเจ็บออกมาให้ได้ ปลอดภัยที่สุดเรียกว่าต้องฝึกให้ชินกับการทำงานในที่ที่มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ก็ยังต้องช่วยคนให้ได้ หัวข้อนี้นะ ทรมานและอึดอัดมากคือ มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เล่นเอาผมอ้วกเต็มหน้ากากเลย เหนื่อยฉิบหายเลย 5 ก็จะเป็นรวม Full Emergency พูดง่ายๆ ก็รวมทุกอย่างที่เรียนมา คือจำลองสถานการณ์จริง เช่นไฟไหม้เครื่องบิน ดับไฟควบคุมเพลิง ช่วยคนเจ็บออกมา เป็นการเอาทุกอย่างที่เรียนมาใช้จริง เพื่อพิสูจน์ว่าเราพร้อมลุยงานจริง 100% หัวข้อนี้บอกเลยว่าสุดๆ ระดับความเหนื่อยบอกไม่ถูก ให้คนที่เคยฝึกมาเม้นเล่าหน่อยละกัน ก็นี่แหละครับคือการฝึกภาคปฏิบัติของนักดับเพลิงอากาศยานคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนภาคทฤษฎีเดี๋ยวผมมาพล่ามในคลิปหน้าให้ฟังอีกทีนะครับ